สมกับฉายา เทวดาเพลง ครูแต่งเพลงเก่ง มองเพลงลงตัวกับใคร สายัณห์สัญญา ยอดรัก สลักใจ ครูป้อนเพลงให้ ดังได้ อย่างสมศักดิ์ศรี เพลงเพราะเพลงดัง คนฟังสุขใจ กลางอีสานเหนือใต้ หลงไหลเพลงครูชลธี ชลธีธารทอง พานักร้องแจ้งเกิดอย่างดี อ้อยทิพย์เสรี สุนารี สุริยัน ลูกสาวผู้การ จดหมายจากแนวหน้า แม่มปลาลา น้ำตา อีสาน หล่นเกล้าเผ่าไทย ยิ่งใหญ่เทิดองค์ราชัน เพลงที่ครูประพันธ์ เป็นตำนาน ลูกทุ่งไทย เรียงร้อยถ้อยคำทำนองหวานซึ้ง แทรกซ้อตราตรึง เข้าถึงก้นบึ้งหัวใจ เพลงซึ้งหวานเศร้า ภาษาเพลง ละเมียดละไม เป็นหนึ่งลูกทุ่งไทย จารึกไว้ เทวดาเพลง ลูกสาวผู้การ จดหมายจากแนวหน้า แม่มปารา น้ำตา อีสาน ล้นเกล้าเผ่าไทย ยิ่งใหญ่เทิดองค์ราชัน เพลงที่ครูประพันธ์ เป็นตำนาน ลูกทุ่งไทย เรียงร้อยถ้อยคำ ทำนองหวานซึ้ง แทรกซ้อนตราตรึง เข้าถึงก้นบึ้งหัวใจ เพลงซึ้งหวานเศร้า ภาษาเพลงละเมียดละไม เป็นหนึ่ง ลูกทุ่งไทย จารึกไว้ เทวดาเพลง ครูชลธี ธารทอง